โอเคก็สวัสดีอีกรอบนึงเรากลับมาอยู่ที่ไมครับพิกเซลมอนต่อนะโอเค
part ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
หัวใจ part ที่13แล้วเดี๋ยวจบ part นี้ไปนอนแยกย้ายกันดีกว่าเนาะ คิดว่าพวกเองก็คงจะเมื่อยแล้วล่ะ
เพราะผมนอนตรงนี้นอนหน้าคอม
โหดมาก
เหมือนผมเลย
ที่จริงนอนบนเตียงแหละแต่มีคนแย่งนอนไปแล้ว
อ๋อ
ใครแย่ง เราคืนให้ เกิดอะไรขึ้น
พี่เบิร์ดเป็นไร
เพ
พี่โบครับพี่โบครับพี่โบครับ
ครับผม
มีขาไก่ไหม
ไม่มีครับ
เอาแล้ว
ได้เพชรเหรอ
ครับไดบอลไงเอาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวคลิปต่อไปทำพี่เดี๋ยวพี่ทำสอน craft บอลแล้วกันเนาะทำการสอนการ craft ของไปแล้วยังลืมยังไม่ทำสอนการ craft บอลเลย ไม่ได้ต้องทำสอน
เจอปราสาทเจอปราสาท
สีขาวเห็นมันอ่ะแต่มันไม่กี่ล้าน
เย้เจอปราสาทเอนเดอร์แมน
เย้ได้เพชรแล้วครับ1 เมตร
1 เมตร
คอนใช้6 อันโอ้ ยาวครับ
5 อัน
เพชรมันมีตัวเอสด้วยเหรอ
ขึ้น
ไดมอนด์
เจมอนนะ
ขโมยคันโยกเขาครับ
เพชร1 เมตรครับ
บอลก็ได้
โอ้ เจอเหล็กครับ
ได้เนื้อซอมบี้แล้วก็กระดูก
ตอนนี้เหล็กพี่มีทั้งหมด6 1 กองกับ11 อันนะครับ เดี๋ยวไปฝากมาม่าตีให้แหลกๆเลยนะ เดี๋ยวเอาของอะไรไปฝากด้วย
ฝากอาม่าเลยเหรอ
ฝากอาม่าด้วย
ฟาร์มเราไปด้วยดีครับ
ดีมาก
โอ้โดนปื้มตบ ปื้มเร็วเข้าไป
เดี๋ยว พอพันหลังปั๊บเราจะจับโปเกมอนกันอย่างเดียวเลยนะฮะก็ตอนนี้เราต้องลำบากกันนิดนึง
โอ้เจอทอง
เราต้องทำอาหารของ
ได้ทองเยอะเลย
อ้าว
จะตีกันเล่นทำไมโอ้
ปื้ม save ยัง อ้าวไอ้บอเอาแล้ว
เงี้ยว
โหอย่าตีกันเล่นดิโอ้ยตีกันเล่นดิทีหลังเอาของตกกันนะรอบนี้ ที่ปรับแบบ
เอาแล้ว
เออ
เออ
โทษทีปื้ม
เดี๋ยวจบคลิปนี้ครับปรับของตกครับ ไม่งั้นพวกเองฆ่ากันตายอย่างเงี้ยไม่หนุก
เอาไว้
บอกด้วยว่า
อย่าคลิกแรงได้ไหมเมาส์อ่ะ
อุ้ยแมงสาบ ข้าต้องการหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ต่อ
ไปรอบนี้เจอก็ไปคนเดียวเลย
แต่ผมจะไม่ย้ายเด็ดขาดไม่ย้ายเด็ดขาด
ไม่ย้ายแล้วไม่ย้ายแล้วพอเหนื่อย แม่งให้ย้ายบ่อยๆเหลือเกิน
<laughs>
พอดีไม่ต้องเล่นครับแม่งย้ายทั้งวันครับ
ถ้าเจออันใหญ่
แต่ทั้งวันฟาร์มที่ทำมาก็เสียเปล่า
ใช่ จะไป
ช่วงมืดพอดี
คนเดียวเลย
ๆโอเค ไปหาดูเฉยๆ
ไม่อยู่
เจอทรายต้องมีปราสาทเฮ้ยเจอบอลเจอบอล เจอบอลเจอบอล ตรงเลี้ยว
เออ
เลี้ยวตรง มาให้ผมตรง ตรง น่าจะอยู่ใต้ต้นนี้ อยู่แถวไหน หลังหลังหน้าหน้าหลังหลังหน้าหน้า
อะไรไม่ได้ยิน แล้วไม่มาขึ้นเลยเหรอ อ้าวเฮ้ย ไว้
เดี๋ยวพี่ไปรับ พี่ดึงมาแล้วกัน มาแล้ว
เย้
ไม่อยู่ในเกมนี่หว่า
เฮ้ยเจออีกอันนึง
ก็เดี๋ยวมีคนถามมาครับว่า Minecraft Hardcore พวกพี่ไม่เล่นกันต่อแล้วเหรอ เล่นครับเล่นครับแน่นอนเดี๋ยวกลับไปเล่นครับผม
เดี๋ยว
เล่นด้วย
เฮ้ยเล่นด้วยเอ้ยอย่า เล่น Minecraft Hardcore คิดผิดเปล่าจะเล่น
ใครมา
Hardcore
ไม่ผิดไม่ผิด
ตายแล้วเข้าเซิร์ฟตายแล้วมันเข้าไม่ได้เลยนะโดนแบนไปเลยนะ
โดนแล้ว เคยเล่นอยู่ เอาแมปลุงพีมาเล่นดิ
ผมเจ อลานทราย
มาเจอมินิลิว โอ
จับดิ
้ จับอยู่แล้ว
ไม่คิดว่าคนจะเจอก่อน
ตอนนี้ มีเหล็ก ทั้งหมด1กองอีกครึ่งนะครับ64อันกับอีก32
หน้าที่ดีที่สุดก็คือนะเรา
โธ่
เย้
ต้นอ่อนปุ๊บ
อาหารเรายังไม่มีเลยครับตอนนี้เหมือนเดิมครับ
ดูฟาร์มดิเริ่มโตแล้ว
ไม้เรียบร้อยเยี่ยม
อู้อู้อู้หล่น
ข้าวที่โตช้ามากในการรอคอยข้าวเนาะ
เยี่ยมสีแดงพอดี
เดินหามั่วแล้วผม
เอาเป็น บอลอะไรดี เนตบอลแล้วกัน เนตวิต้า
ครับ
จะจับไปไหม ดูกัน
เย่เจอกล่องครับ เจอไดมอนด์
เยี่ยมได้แล้ว
เจอ diamond ครับ
มินิริวเอาไปทำอะไรได้เนาะ บินได้
แต่ผมอาจจะไม่ใช้
ทำไมอ่ะ
เพราะผมมีตัวบินแล้ว
อ๋อ ขอกันแบบดื้อๆ
ก็เป็น
เฮ้ยเจอแร่
1M บอล
แร่อะไรแร่ใหม่
1M บอลถามมึงเจอบอสยังเนี่ย 1M บอลเนี่ย
เฮ้ยได้เจอนี่พี่อะไรวะ
เออแมงมุมเฮ้ยแมงมุม แมงมุมไม่มีดาวว้าเออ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 
ขี้แตก
ของตกหรือไม่
ไม่ได้ปรับ
เงา
<laughs> คิดแล้ว
ได้เหล็กมานี่นะครับเหล็กมา เยอะพอสมควรเดี๋ยวให้มาม่าทำบอลให้เราเดี๋ยวมาม่าทำบอลให้พี่ทั้งหมด10 ลูก นะจ๊ะ
พี่บดดูค้อนผมก่อนไหมว่าค้อนเป็นไงบ้าง จับเยินยูยี่ สีแดง
ยี่
ทำซะอย่าบ่น เป็นนักทำบอลอย่าบ่นอุตส่าห์ลงพี่ไปขุดเหมืองนะเว้ย ทำเลยทำเลยใช้น้องมากเลยแหละ
ผมจะจับไม่ลืมมันทำไมผมเอาเพชรจากมันดีกว่าไหม
เออ
เอาเพชร มีเพชรด้วยเหรอมินิริว
มีริวมี
ค่าได้
ฆ่าได้แล้วมันจะดอกเพชร
เฮ้ยเอาดิ
ปัญหาคือ
มันบินได้ปะ เอามาให้เราเลย
บินได้ก็ไอตัวตอนเวล
โอ้
52
โอ้
ได้เพชรได้เพชร
ตัวใหญ่
เออเอามาให้เรา
ได้เพชร
เราอยากได้
ได้เพชรได้เพชรได้เพชร
เอ้ย มาใช่หรือไม่
กล่องไอเตาเผานี่ยังทำไม่เยอะครับทำไม่เดี๋ยวเวลาทำบอลเราต้องใช้แบบเผาแบบเยอะๆมากแน่นอน
แต่ฐานจะพอหรือไม่
ถ่านมีถ่านพอครับถ่านพอ
ต้องติดตาม
โอ้ร้อนมากอยู่กลางทะเลทราย
โอ้โหนั่งเล่นเกมยังส่ง ถึงอะไรร้อนขนาดนั้นเลยหรือ เจ้าช่างเล่นเกมอะไรแล้วส่งถึงขนาดนั้น
ได้เลย
พี่ต้องผสมอะไรกับผสมอะไรนะ
แดดร้อน
เอ๊ะ
คุกกี้อ่ะ
ที่
พี่
ข้าวสองข้าง แล้วก็เอาไอ้โคโคบีนตรงกลาง
โอ้มาไร
ไปดูฟาร์มดิพี่
โอ้เขียวกระจี โอเคแล้วเก็บบอล
เขียวแต่ไม่เหลือง
มันไม่เหลืองสักที
แดงครับ ใช่ก็ยังกินไม่ได้อยู่ดี โอเคแล้วเก็บบอลแดงครับ
ไอ้เวลาปลา
ผมยังไม่ได้เวลเลยเพิ่งเวล9เอง
ทำสวนไป เดี๋ยวหาโปเกมอนโหดมาฝาก ไม่เป็นไรคนตบมือที่หลังดังกว่าเชื่อพี่
คนมาทีหลัง
เอ้ย
เงาเลยโก บอลหาย ต้องการบอล
โอเคครับเราเอาไปเขาดีกว่า
ตกหลุมรัก
หรือเปล่า
ไม่รู้
เอาอย่างละครึ่งครับมันจะได้เร็วขึ้นไง
นั่นทำไงอ่ะไอ้นั่นอ่ะ ที่มันเป็นทางสีขาวๆทำไง
อะไรเหรอ
เหล็ก3 อัน
ของโปเกบอล ให้เหล็กเหรอ
เหล็ก 3 อัน
ใช่
ทำให้มั่งทำให้หน่อย พี่โบ๊ททำให้3 อันหน่อย
เอาตีเผื่อพี่ด้วย
ตอนนี้ข้ากำลังจะกลับบ้าน
พาร์ทนี้เจอไม่รอพาร์ท
อย่าแอะกลับบ้านแล้ว ได้ ผงกระดูกมา12 อัน แล้วก็ได้นี้ด้วยพี่โบ๊ทเนี่ย
อะไร
อะไร
อ๋อมาครับรวมกันจะเป็นในเนี้ย ไอ้ที่กายร่างของที่กายร่างนี่คือกายร่างอีวุย
อีวุยอีกแล้วอีวุย
อีวุย
เอาผงกระดูกไปฟาร์มข้าวไป
ฟาร์มข้าวดีกว่าเนาะ
เลย เรามีเยอะ
ฟาร์มข้าวหรือฟาร์มเชอรี่
เชอรี่เยอะเชอรี่เยอะแล้วฟาร์มข้าวดีกว่า
ข้าวดีกว่า ข้าวไม่มีจะกินละ เขียวขจี
อย่ากระโดดเหยียบนะอุตส่าห์ทำมา
เอาเวลาแล้ว
แอปเปิ้ลเจอแอปเปิ้ลเจอแอปเปิ้ลเจอแอปเปิ้ลอุ้ย
วิ่ง
เจอแอปเปิ้ลเจอแอปเปิ้ลเจอแอปเปิ้ล
วิ่ง วิ่งบวกกระโดดเท่ากับเร็ววิ่งบวกกระโดดเอ้ยวิ่งบวกกระโดดบวก
เท่ากับเร็ว
ในฟาร์มเท่ากับเบน
โดนเลย
อ้าวค้าง what
Your name
โบ๊ทอ่ะ
รู้สึกว่าโปเกมอนนี่จะสนใจบ้านเรามาก
ขอบคุณครับ
มาเต็ม
อุ้ย มันเก็บเกี่ยวเอง ดีฮะ
เอาไปตีไหม เอาตีไหม
เอา
โอเคมีคนทำบอลแบ่งพี่แล้ว
เราทำแบ่งนะแต่มันอยู่ในกล่อง
อ่ะตีไหวไหมเนี่ย อ่ะทำบอลเลยอ่ะ ทำบอลนี่ทำบอลไปเลย โอเค thank you
บอลแดงเหรอ
เอาบอลแดงนี่แหละสุดโหดแล้วบอลแดงอ่ะ คลาสสิกสุด
แล้วบอลฟ้าทำอะไรไม่ได้หรอ บอลชมพู เอาบอลชมพูด้วย
ไม่ทำบอลเหรอ
เ
เนี่ยเหล็กเต็มเลยเนี่ยพี่อุตส่าห์ขุดเหล็กมาให้เนี่ยเต็มเลยเนี่ยมาทำบอลเลย
ยอะมาก เยอะมากสีชมพู เก็บไม่หวั่นไม่ไหว
ค้างอ้าว พี่ว่าผมไปแล้วนะ
โอเคครับ
ฝันดีครับ
ฝันดีครับผม เดี๋ยวพวกเราต้องไปแล้วเนาะ
ดีทุกคนนะครับ
เดี๋ยวเราต้องไปกันแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเรา ต้องตามมาม่าไปนะฮะเราก็ต้องนอนกันนะฮะ
ไม่รู้ครับผมเล่นต่อ
แล้วครับผมต้องนอนหน้าคอมกัน
พี่โบ๊ทจะเปิดปิดเซิร์ฟตอนนี้เลยเปล่า
อ๋อเดี๋ยวปิดคลิปก็ต้องปิดอ่ะ
เงี้ยว อยากเล่นต่อ
มือจับมือจับมือ
มันจะโหด มาถึงทีนึงพวกแม่งเทพกันหมดแล้ว
โบทดูรอ BBC มาฝาก
ที่เปิดให้แล้วกันจะเปิดให้สัก
พรุ่งนี้เช้าก็พอ
ตีห้า
สองชั่วโมงโอเคป่ะ
โอเค6 โมงพอดี ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ เดี๋ยว6 โมงพี่ต้อง
เราก็จะเล่นกัน
6 โมงพี่ต้องไปสอบแล้ว แล้วก็ไม่นอนที่ผ่านแล้วสมองฝ่อ
ก็ เล่นเล่นกับใครอ่ะกับโอ๊ตอ่ะ
ใช่
ใช่แล้วเล่นไปเลยเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงคลิปหน้าเราจะคงจะได้อะไรเพิ่มเติมมากขึ้นถ้าผู้เอง ยอมอดหลับอดนอน
ขยัน
ผู้เองก็ได้พี่ว่าผู้เองคงได้ monster เพิ่มแหละพี่คงไม่ได้อ่ะเฮ้ย เฮ้ยเปรม
อะไร
รอบนี้ถ้าพี่กลับมาพี่ต้องได้บอลพี่นะเว้ย20 ลูกนะเว้ย
ได้20 ลูก
20 ลูกนะ มาเอามา
โห 22 ชั่วโมงนั่งทำอยู่
นี่ เอาเหล็กเอานี่ไป ตูดบอลปื้มเล่นไหมอย่าปื้มเล่นคอมพี่โบ๊ทเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ไปนอน
จะนอน
เอาจะนอนเหมือนกันเหรอ
โบทดู
อ่ะ
โอ้ย
BBC มาฝากของเรา จะได้ไปทำก่อน
เฮ้ยทำค้อนเหล็กมั้งดีกว่าเดี๋ยวค้อนไม่พอเนาะ
ได้แล้วขอ
ทำไมให้ผมหน่อย
ทำไปเลยใช้งานเอง
ไอ้
ลองอยากดูพี่โบ๊ท
ของพี่โบ๊ท30 ลูก
ของงาน
โอ้อย่างนี้จะได้ part ต่อไปพี่ได้แบบว่า ล่าตามล่าหาโปเกมอนเลย เจ๋งเจ๋ง
เราจะไม่ตีมงสัตว์ประหลาด
เนี่ยผมทำเฮฟวี่บอล
จะเจอสัตว์ประหลาด
ทำง่ายสุดแล้วเฮฟวี่บอล
ทำอะไรอ่ะ
เปิดเป็นบอลอ่ะ
เดี๋ยวทำกล่องย้ายก่อนนะทำย้ายกล่องก่อนเดี๋ยวพี่ทำกล่องแยกหน่อย
โบ๊ทพีซี
ผมก็ทำแยกแล้วเห็นยัง
หน้าประตูเลย
กล่องบอลกล่องบอลนะ
ยังมีอันนี้เลย
กระตุกแฮะ
โบ๊ทเก่งไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก
โอเคฮะก็ part นี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวพี่ต้องไปนอนแล้วนะฮะก็อย่างน้อยได้นอน2 ชั่วโมงยังดี โอเคครับก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะที่วันนี้มาร่วมเล่นคลิปด้วยกันกับพวกพี่นะโอเค ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะ วันพรุ่งนี้นะฮะก็เดี๋ยวดูเป็นยังไงนะ ก็ขอบคุณน้องโอ๊ตขอบคุณน้องมากขอบคุณ
พี่โบ๊ท
น้องเปรมขอบคุณน้อง โอ๊ตนะฮะขอบคุณ
พี่ก้อง
น้อง กล้องโอเค แล้วก็ขอบคุณปื้มมากๆเลยน้องพีเอ็มโอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับพรุ่งนี้
พี่โอ
ถ้าใครอ๊ยากเล่นนะฮะ
ต
ครับ
ก็ พิมพ์ใต้ description มาพี่ add whitelist เข้ามาให้เล่นครับผมโอเคฮะ
พี่โบ๊ท
ว่าไง
เอาที่ตีเหล็กมาหน่อย
นี่เลยตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้เลยเหล็กเต็ม
เด็กเต็ม
ใช่พี่ทำเหล็กไว้ให้เต็มเลย โอเคครับบ๊ายบายครับขอบคุณทุก subscribe ขอบคุณทุกไลค์มากๆครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยโอเคแล้วครับผมบ๊ายบาย
โอ๊ตจะแย้งนะอันนี้ของพี่โอ้
เอ้า จะบ๊ายบายกันหน่อยไหมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย